การบริหารพัสดุ การเก็บ การบันทึก การเบิกจ่าย สำนักงานตรวจสอบภายใน สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ ข้อตรวจพบในการตรวจสอบเกี่ยวกับการเก็บ การบันทึก การเบิกจ่าย หนึ่ง บันทึกรายการในทะเบียนคุมวัสดุไม่ถูกต้อง สอง บันทึกทะเบียนคุมวัสดุไม่เป็นปัจจุบัน สาม ไม่ได้จัดทำใบเบิกวัสดุ สี่ ใบเบิกวัสดุไม่ได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจ ห้า ไม่มีการควบคุมการเบิกวัสดุแบบไฟโฟ หรือแบบเข้าก่อนออกก่อน ระเบียบที่เกี่ยวข้อง ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวด เก้า การบริหารพัสดุ ส่วนที่หนึ่ง การเก็บ การบันทึก การเบิกจ่าย ข้อ สองร้อยสอง ถึง สองร้อยหก การควบคุมวัสดุ เอกสารประกอบการลงบัญชีวัสดุ หนึ่ง หลักฐานประกอบการลงบัญชีด้านรับ ได้แก่ ใบตรวจรับพัสดุ ใบตรวจรับงานจ้าง ใบส่งของ หลักฐานการรับบริจาควัสดุ โดยให้มีข้อความชัดเจนเกี่ยวกับวัสดุ ชนิด ลักษณะ จำนวนเท่าใด ราคาประมาณต่อหน่วย หลักฐานการส่งหรือรับวัสดุจากหน่วยงานต่างๆ กรณีรับบริจาค สอง หลักฐานประกอบการลงบัญชีด้านจ่าย ได้แก่ ใบเบิกวัสดุ การเก็บวัสดุ เก็บรักษาวัสดุให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ปลอดภัย และให้ครบถ้วน ถูกต้อง ตรงตามบัญชีหรือทะเบียน การเบิกวัสดุ ให้หัวหน้ากลุ่มงาน หรือผู้ต้องการใช้วัสดุ เขียนใบเบิกวัสดุ และเป็นผู้เบิก หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุของหน่วยงาน เป็นผู้อนุมัติสั่งจ่าย การจ่ายวัสดุ เมื่อได้รับอนุมัติสั่งจ่ายจากหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุแล้ว ให้เจ้าหน้าที่พัสดุจ่ายวัสดุตามรายการในใบเบิก และลงเลขที่เอกสารในใบเบิกวัสดุ พร้อมทั้งลงนามผู้จ่ายวัสดุ และให้ผู้รับของลงนาม และนี่นะคะ คือแบบฟอร์มใบเบิกวัสดุของสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ค่ะ การบันทึกบัญชีวัสดุ หนึ่ง จัดทำบัญชีวัสดุตามแบบฟอร์มสมุดบัญชีคุมวัสดุ โดยแยกประเภทของวัสดุตามที่กำหนดในหนังสือการจำแนกประเภทรายจ่ายตามงบประมาณ ของสำนักงบประมาณ สอง ให้จัดทำสารบัญหรือดัชนีของบัญชีวัสดุแต่ละประเภท สาม เมื่อได้รับวัสดุและหลักฐานการรับวัสดุแล้ว ให้เจ้าหน้าที่พัสดุให้เลขที่เอกสารด้านรับ เลขที่รับเอกสารให้เรียงลำดับตามวันและเวลาที่ได้รับ สี่ บันทึกรับวัสดุในบัญชีวัสดุ ตามรายการในเอกสารประกอบการรับวัสดุ ห้า เมื่อจ่ายวัสดุแล้ว ให้บันทึกการจ่ายในบัญชีวัสดุตามรายการใบเบิกของ หก ทุกสิ้นปีงบประมาณ ให้ทำการตรวจสอบพัสดุประจำปี รายงานวัสดุคงเหลือ และนี่นะคะ คือแบบฟอร์มทะเบียนคุมวัสดุของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ การลงทะเบียนคุมทรัพย์สิน หนึ่ง จัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สิน โดยแยกเป็นชนิดและประเภท ตามหนังสือการจำแนกประเภทรายจ่ายตามงบประมาณ ของสำนักงบประมาณ สอง เมื่อได้รับครุภัณฑ์และหลักฐานการรับแล้ว นำข้อมูลไปบันทึกลงในช่องต่างๆของทะเบียนคุมทรัพย์สินให้ครบถ้วน สาม คำนวณค่าเสื่อมราคาทรัพย์สิน เพื่อหามูลค่าสุทธิ ณ วันสิ้นปีงบประมาณของทุกปี สี่ การจัดเก็บทะเบียนคุมทรัพย์สินให้รวบรวมไว้อย่างเป็นระบบ และนี่นะคะ คือแบบฟอร์มทะเบียนคุมทรัพย์สิน และแบบฟอร์มทะเบียนคุมทรัพย์สิน กรณีครุภัณฑ์มูลค่าต่ำกว่าเกณฑ์ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ทำการรับชมและรับฟังสาระความรู้จากพวกเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ